สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตุ้ยแมดทอยนะครับ วันนี้ผมตุ้ยแมดทอยครับ เรามีของเล่นนะครับ เอ๊ะ ไม่ใช่ของเล่นสิ นี่คือนะครับนวัตกรรมแห่งยุคนี้เลยนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นี้นะครับ ไม่มีนะครับ รถเด็กนั่งที่ไหนนะครับ รถเด็กนั่งไฟฟ้าเนี่ยที่จะทำมาเป็นแมคโครนะฮะ นี่เป็นแมคโครไฟฟ้านะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆได้ยินไม่ผิดเลยนะ แมคโครไฟฟ้าครับ คันนี้นะครับ ไม่ใช่แค่เด็กอย่างเดียวนะครับ ผู้ใหญ่เราก็สามารถนั่งได้นะครับ โอ้โห ค่อนข้างจะแบบแข็งแรงมากครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฮดรอลิกไฟฟ้านะครับผม ซึ่งก็จะภายในก็จะเป็นมอเตอร์กำลังสูงนะครับ ที่จะ ที่จะกดสตาร์ทให้ดูเลยดีกว่า โอ้ สุดยอด โอ้โห นี่ เป็นรถที่อลังการมาก ดูดิ เพื่อนๆลองดูนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมก่อนที่ผมจะสาธิตตรงนี้นะ ผมจะสาธิตให้ดูกันนะ นี่เรามีเกียร์เดินหน้าครับ โอ้โห นี่เกียร์ถอยหลัง ว้าว เท่านั้นยังไม่พอครับ เราก็จะมีแตรมีสวิตช์อะไรต่างๆ แบบนี้นะครับ ให้ชมก่อนนะครับ นี่มีไฟท้ายนะครับ มีไฟท้ายนะครับ ด้านหน้านะครับ แล้วก็ตัวจอโยกนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูแบบนี้เลยแล้วกันนะ ตัวจอโยกเนี่ยนะครับ ก็จะมีสองฝั่งนะครับ เหมือนแมคโครจริงๆเลยนะครับ มีสองฝั่งนะครับ ที่นั่งนะครับ ภายใต้ข้างล่างนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ ค่อนข้างจะแข็งแรงมากครับ คงทนนะฮะ เดี๋ยวจะมากดกันนะครับ โอ้สุดยอด ว้าว นี่ไฟฟ้านะไฟฟ้า มาดู เท่านั้นยังไม่พอครับ นี่เรามากดที่ปุ่มสวิตช์ตัวนี้นะ โอ้ย สุดยอดจริงๆ กับรถคันนี้นะครับผม ราคาไม่แพงด้วยนะ เดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆนะครับ จะไม่เชื่อนะครับ คันนี้นะครับ รับน้ำหนักได้นะครับผม ได้ประมาณสักถึง เจ็ดสิบ โลก็ยังได้นะครับ เพราะว่าผมก็หนัก หกสิบ กว่าโลนะครับ ตัวนี้ให้ชมนะครับ โอ้ย <laughs> ให้ดูนะฮะ แข็งแรงมาก แข็งแรงมาก โอ้โห นี่ถอยออกมาโว้โอ้สุดยอด สุดยอด นี่ ที่เขาดังแกะๆนี่คือเขาจะกันเฟืองรูดนะครับ สมมุติเราเราจนสุดแล้วนะ เห็นไหมเขาจะกันเฟืองรูดครับ ดีกว่ามอเตอร์ไหม้นะครับ ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเกียร์ แข็งแรงมาก โอ้โห โอ้โห มันมากอ่ะ โอ้ ไฮดรอลิกค่อนข้างจะแข็งแรงมากเลยครับ โอ้โห สุดยอด ว้าว ประมาณนี้นะครับ ยกขึ้นสูงด้วยนะ สุดยอดไปเลยครับเพื่อนๆ กับรถแมคโครนะฮะ โอเค หากเพื่อนๆนะครับ อยากได้นะครับ ของเล่นนำเข้าสุดเจ๋งแบบนี้นะครับ สามารถโทรสั่งกับทางร้านแมดทอยได้เลยนะครับ ตามเบอร์นี้เลย นี่ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด ย้ำนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด ร้านแมดทอยมีเว็บไซต์ด้วยนะ ดับเบิลยู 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 ดอท แมดทอย ดอท คอม ย้ำนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท แมดทอย ดอท คอม ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับ ยังไงวันนี้ตุ้ยแมดทอยขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อ่ะ ก่อนเราจะจากกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ตอนนี้นะครับ ธุรกิจที่เกี่ยวกับรถเด็กนั่งไฟฟ้านี่นะครับกำลังขยายตัวกันอย่างรวดเร็วครับ บางท่านนะครับเขาก็ซื้อไปเพื่อจะไปปล่อยเช่านะครับ คันนี้ก็สามารถเพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีพื้นที่นะครับทำธุรกิจนะครับ ก็ปล่อยเช่าได้ครับ เหมือนตามห้างตามสวนสนุกต่างๆนะครับ เพราะว่าทนไม้ทนมือดี แล้วก็มอเตอร์ก็แข็งแรงดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับ มีลูกมีหลานนะครับ อยากให้น้องๆเขาได้ของเล่นที่สุดเจ๋งนะครับ ที่เด็กคนอื่นไม่มีเล่นแบบนี้เลยนะ ต้องซื้อกับแมดทอยเท่านั้นนะครับ สุดยอดมากครับ ก็ถือได้ว่าคุ้มค่ามาก วันนี้ตุ้ยแมดทอยขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับของเล่นสุดเจ๋ง ตุ้ยแมดทอยคนนี้จะเอาของเล่นสุดเจ๋งอะไรมารีวิวกันอีก ของเล่นนำเข้าคุณภาพนะฮะ ต้องซื้อกับแมดทอยเท่านั้น วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ รักนะแฟนคลับทุกคนจุ๊บ ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ยแมดทอยคนนี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผม กดเลยนะ กด กด กด
Un shuka i taka un shaka ta amo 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 un shuka i taka un shaka ta amo.